สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวันพฤหัส พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณนา จังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง มาสอบถามราคางัวเด้อพี่น้องเด้อว่าช่วงนี้ราคางัวมันเป็นยังไงช่วงสงกรานต์พี่น้อง ซาสอบถามเบิ่งก็คือเก่าแล้วล่ะพี่น้องราคาก็ยัง คือเก่านั่นล่ะยังบ่ทันได้ขยับขึ้นดอก แต่ว่าก็สิมีโอกาสขึ้นอยู่แต่ว่าก็ต้องรอจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้พี่น้องเด้อพวก พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ช่วงนี้มันเป็น ช่วงฤดูแล้งพี่น้องมันจะมีพายุฤดูแล้งข่าวอันทั้งอัน กรมอุตุเพิ่นก็เตือนมาอยู่ว่ามันสิมีพายุแล้งแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่รุนแรงปานใดดอก แต่เราก็ให้ระมัดระวังพี่น้องย่าน อันพายุแล้งมา ผ่ามันผ่าได้พี่น้องผ่างัวผ่าควาย ผู้ใดมีงัวมีควายถ้าพายุแล้งมามีอากาศมีอาการ ฝนมากก็ให้เอางัวควายเข้าคอกไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปลามตากไปเดินได้น้ำหมใหม่บ่ได้เด้อพี่น้องอันตรายฟ้าผ่า เห็นหลายหม่องอยู่พี่น้องฟ้าผ่างัวควายก็เสียหายหลายอยู่เด้ ให้รักษาเอาพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นพายุแล้ง พายุฤดูแล้งมันสิมีฟ้ามานำพี่น้องเพราะว่าคุมื้อนี้มัน คลื่นโทรศัพท์มันหลาย มือถือมันก็หลายมันก็ดึงจองใส่กันพี่น้องมีโอกาสผ่าสูงพร้อม ผ่าคู่ปีพี่น้อง มาพี่น้องมา เมื่อนี้พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณนาจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ งวดเถิกใหญ่พี่น้องเพิ่นต่อรองกันอยู่
เขาแบ่งมาเลยจ้ะ
นี่ก็ได้600ตัว
ได้600เท่าไหร่ก็ไปขายกล้วยน่ะ
งัวเนื้อพี่น้อง
เราขายนะ
ให้ห้อยเพิ่น รอคิวถ้าต่อรองอยู่พี่น้อง
700เดียวกันเลย
เท่าไดล่ะซ้ำเพิ่นว่ากัน ฮอด20อยู่บ่ 30,000 40,000เพิ่นบ่ รอดพัน เพิ่นต่อกันอยู่พี่น้อง แพนด้าตัวผู้หรือตัวเมียล่ะ
ตัวผู้
ตัวผู้ ราคาอยู่ที่ 5,000
ราคา 5,000
โอ้ เป็นงัวนมหรืองัวหยัง
ซาโลเล่ก็ได้อันนี้มันหน้าตาเหมือนไอ้แพนด้า
โอ้หน้าเหมือนแพนด้าเพิ่นว่า
<laughs> เนาะ
เป็นหมีแพนด้าไปเลยเนาะ
มีแพนด้าซื้อเป็นของขวัญให้ลูกให้หลาน
อ๋อของขวัญวันสงกรานต์
วันสงกรานต์
ผู้ใดสนใจอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นงัวมงคล
เพิ่นว่างัวมงคลว่าซั่น
สีดี
ไอ้แพนด้า ของห้อยฝน ราคาเพิ่นเปิดไว้ 5,000
เนื้อดี
เมื่อดีเพิ่นว่าเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
062
062
171
171
4487
4487พี่น้อง
อันนี้
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลย เหลือมีอีกอยู่พี่น้องมานี่คือกันตัวนี้เป็นไทยใหญ่ โอ้ไทยใหญ่พี่น้อง
ปลามันผสม
ตัวผู้คือกัน
อันนี้ 5,700
5,700
ส่งได้เขตอำเภอพรรณานิคม
5,700
จับได้บายได้นิสัยดีคือไอ้แพนด้า บ่มีเตะบ่มีตีเอาใส่
เป็นงัวผู้งัวผู้พี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้ โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อของหอยฝน
หน้าตาดี สดใสดี
งัวเขา แยกลูกออกไว้แล้วมันสมอีกแล้วไปนี่ ท้องโอ้ท้องว่างเนาะ สูง104ฮอดบ่30กว่าเนาะ ราคาเท่าไหร่ราคาของ 18,000พี่น้อง เป็นงัวสีขาว แต่ว่าเพิ่นว่าแยกลูกไปได้เด้ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามห้อยโก้เบอร์นี้ครับเบอร์ได้ห้อยโก้
080
080
7677
7677
418
418พี่น้อง โก้พังโคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เก่งอยู่บ่
โอ้ย ใครก็เท่านั้นอยู่
กับเจ้าพร้อมละ แค่นี้แค่นี้แพ้คอย
เป็น พอพันพี่น้อง
แพ้คอยอันนี้เจ้า
งัวพอพันเป็นพอพันเลย
ขึ้นเก่งเลยนี่เห็นเมื่อวานนี่
หุ่นดีอยู่ แข้งขาก็ดีพี่น้อง ไข่หำเพิ่นก็ ไข่บ่ลีบสองไข่ บ่ลีบ ราคาฮ้องไว้เท่าไหร่ล่ะนายฮ้อยเพิ่น ราคา
33,000 ครับ
โอ้ ราคา 33 พี่น้อง
ว่าแบบนั้น ฮ้อง 30,000 ก็พอ ลดให้เขาเจ้าลด 3
แน่ จังซั่นแล้ว
นะ
โอ้ย
ฮ้องไว้ 33 ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พร้อมส่ง
โอ้ย
บ่ได้ส่งเนาะ
ใกล้ยันบ่
โอ้ บ่ไปไกล
บอกไว้ ก็จะไปส่งไง
แถวในสกลนครนี่ส่งได้อยู่ดอก
ครับ
ราคา 33,000 ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อครับ เบอร์
092
092
945
945
0282
0282 ฮ้อยเรื่องเลยพี่น้องเด้อ พ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์ ผู้ใดสนใจอยากได้เฮ็ดพ่อพันธุ์แล้วก็โทรมาเลยพี่น้อง แม่ลูก ใช้ลูกเพิ่น โอ้ ลูกสีขาวพี่น้อง เป็นงัวลาดงัวไทย นี่ลูกเพิ่น ลูกสีขาว ลูกตัวขาวนี่พี่น้อง แม่ลูกนี่ 8,000 แม่ลูกนี่ 8,500 โอ้ นี่พี่น้อง บ่ฮอดหมื่น สองตัว แม่ลูกแปด
13 ครับ 13,000
แม่ดำน่ะเนาะ อันลูกขาวนั่น 8,500 เนาะ
ครับ
เอามันย่านแม่มันนอนลงเหรอ อันครบนี่เท่าไหร่ก็
13,000 ครับ
13,000 ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกแรก อันลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวผู้พี่น้อง เป็นงัวไทย ราคา 13,000 13,000 แม่ลูกพี่น้อง ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่พี่น้องนี่ 8,500 นี่ก็แม่ลูกนี่ เป็นงัวไทยพี่น้อง อันนี้ก็ต่อรองได้คือกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรสอบถาม ฮ้อยหยังเนาะ
ฮะ
ฮ้อยหยังเนาะ
ฮ้อยทองครับ
ฮ้อยทองเนาะ เบอร์ติดต่อครับ เบอร์
089
089
842
842
8034
802
8034
โอ้ 8034 พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาเนาะ แม่สาว สาวหน่อยพี่น้อง สีแดง ราคาอะไรไปเลยแม่นี่
16,500
นี่พี่น้อง 16,500 บาท ตัวนี้เฮี้ยงกันนี่มานี่ ตัวนี้ 23 พี่น้อง 23,500 สูงประมาณ 120 ครับ ราคา 23 ตัวแดงนี่ก็แม่นเลยเนาะ โอ้ 23 เหมือนกันตัวนี้พี่น้อง อันนี้ราคา 23 เป็นแม่นาง นี่ก็แม่นเนาะ อันนี้แม่แยกลูก แม่แยกลูก สูงเท่าไหร่ก็ 16,500 สูงประมาณ 103 เนาะ 16,500 พี่น้อง ฟังทางนี้
24
โอ้ 24 นี่พี่น้อง สมแล้วไปแม่นี่ ยังเนาะ เป็นงัวแม่นางแม่สาวพี่น้อง งัวสีจำปา ราคาเศร้า โอ้ราคา 24,000 พี่น้อง ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เป็นแม่นางราคา 24,000 ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ของคุณพ่อยังโอ้ในแม่ลูกเนาะ
ไม่รู้
นี่พี่น้องแม่ลูกลูกเล่แม่เล่ ลูกแรกคนบ่
ลูกแรก
ลูกแรกลูกแม่ย่างดีพี่น้อง ลูกแม่แม่ใหญ่ๆเลยแม่นี่สูง104เกือบ104นี่พี่น้องเท่าใดราคา 36,000พี่น้อง เป็นแม่ลูกราคาต่อรองได้เนาะ เบิดซ้ำของเฮาเนาะ เบิดแล้วเนาะ ของคุณพ่อยังก็ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087
087
932
932
9584
9584เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด สนใจก็โทรขอสอบถามน้ำห้อยเพิ่นพี่น้อง โค้งงัวโค้ง หางวินพี่น้อง หลายไปเลยแม่โค้งเฮานี่
ห้อง16,500ครับ
16,500พี่น้อง
แม่ลูกมันขายแล้ว
ลูกแยกไปแล้วบ่ใช่ลูกเพิ่น นี่บ่ โอ้แม่ลูกตัวเพิ่นแยกลูกไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่แม่มัน 16,000ราคา16,000
หมื่นขายแล้วเดี๋ยวที่แม่
16,500พี่น้องมาจากตัวมื้อนี่
มาสอง
อันนี้ก็แม่นบ่ตัวนั้น
ตัวนี้ก็แม่น
โอ้
ตัวนั้นงัวเนื้อครับ
ตัวนั้นเป็นงัวเนื้อแต่ว่าตัวนี้เลี้ยงได้เนาะ
นี่เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เพราะว่ามันมีลูกพี่น้อง ราคา16,500แต่เพิ่นแยกลูกออกแล้วเหลือแต่แม่มัน เหลือแม่อยู่16เนาะ
ห้อง16,500
16,500พี่น้องราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ของห่างวินเบอร์ติดต่อครับเบอร์
087
087
96
96
31044
31044นี่พี่น้องเพิ่นห้องไว้16,500ราคานี่ ต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ดำขี้แมวว่าซั่น
30,000ต่อได้
ดำขี้แมว 30,000 ต่อได้
ต่อได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือมาจากโต
มาหลายตัวอยู่นี่ก็แม่นเนี่ย
โอ้นี่ก็แม่นเนาะอันนี้ก็ 30,000 คือกันบ่
ก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้ก็ 30,000 ต่อได้คือกันพี่น้อง งัวเถิกงัวเนื้อพี่น้อง
เนื้อ
ของห้อยป่าเบอร์ติดต่อเบอร์
089
089
04
04
88
88
317
317เด้อพี่น้องเด้อดำขี้แมวเพิ่นว่า
เนื้อหลายเลยนี่
เนื้อหลายๆเนี่ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามห้อยเพิ่นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ งัวเถิกงัวเนื้อดำขี้แมว
ก็ได้
แม่สาวหน่อยพี่น้องแม่นาง
5,000
ตัวนี้5,000บ่15นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคา15,000อันตัวนั้นเด้ซั่น
ตัวนั้น18,500
อันนี้18,500พี่น้อง เป็นแม่นางคือกันแม่สาวหน่อย สูงกว่าประมาณ120ราคาต่อได้พี่น้อง อันแม่เลี้ยงสูงๆนี่เด้
ตัวนี้18,500
อันนี้18,500ได้ลูกแล้วไปนี่
ยังครับ
เป็นแม่สาวบ่
ครับ
โอ้แม่สาวพี่น้องทองสาวแก่18,500แต่ยังบ่สมหรอกเนาะ
ครับ
อันนี้เด้บัดแม่นี่
โอ้แม่ตัวนี้
โอ้อันนี้บ่แม่นของเฮาเนาะของเฮามีแต่สีแดงอย่างเดียว นี่พี่น้องอีกแม่หนึ่งพี่
นั่น13,000
โอ้นี่13,000พี่น้องแม่นาง13,000เป็นงัวแดงงัวแดงพี่น้อง13,000ราคาต่อรองไหนเนาะตาเนาะของคุณพ่อหยังเนาะพ่อหยังล่ะซื้อ
ชื่อรักครับ
พ่อรักเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
88
88
31254
31254พ่อรักห้อยรักเนาะทางใดบ้านเฮา
เตาง่อยครับ
ทางเตาง่อยพี่น้องยิ่งว่าแม่นางแม่สาวผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้าสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
เตาง่อยค่อยน้อง
ห้อยย่อยงัวงามเด้อเพิ่นว่าเด้อเก่านี่บ่
ครับก็ได้ครับ
โอ้เศร้าสามเศร้าสามหาดอกไม้อันเน็บผมเน็บเน็บเน็บหูสงกรานต์นะเนาะเพิ่นว่าห้อยย่อยว่าสงกรานต์แล้วสูงเท่าไหร่ล่ะแม่มัน
สูง130
130อยู่ดอกเนาะแต่ยังบ่สมหรอกเนาะยังน้อยเนาะ
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้อง ราคาห้องเท่าไหร่
23 5
23,500พี่น้องตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
ตำนี้บ่มีส่งบ่นี่
ส่งพร้อมเลยครับ
โอ้เพิ่นว่าส่งเรียบร้อยพี่น้องบางประมาณ100โลนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องงามๆเลยแม่นางแม่สาวผู้ใดสนใจก็ราคา23,500อยากซื้อๆพี่น้องราคาต่อเด้อพี่น้องเด้อห้อยย้อยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์23,500พี่น้อง
086
086
46
46
31
31
653
653พี่น้องห้อยย้อยทั้งใดทั้งเตาง่อยเด้อพี่น้องใหญ่งัวงามเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้องฟังนี้งัวเหล่พี่น้องงัวเหล่อันนี้ก็งัวเหล่เหล่หน่อยหลายอยู่แต่ว่าท่านได้เห็นเจ้าของเพิ่นเจ้าของไผพี่น้องมันบ่เห็นเจ้าของเพิ่น งัวเหล่ งัวเหล่พี่น้อง แต่ว่ายังแนมหาเจ้าของเพิ่นอยู่ อันละมื้อเขาเจ้าก็จ่ายเงินกันอยู่ มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าให้ แม่ลูก แม่ลูก
ครับสวัสดี
ครับ ครับ ครับผม
ห้อยกุ้งเด้อแฟนๆเด้อ
ห้อยกุ้ง
ครับ ต้องการละมาโลดครับ
เท่าไหร่ราคาเพิ่น
15,000 ครับ สองตัว
500 บ่
15,000
บ่ นึกว่ามัน 500 5,000 พี่น้อง <laughs> ของห้อยกุ้งเพิ่นว่า
ของห้อยกุ้งครับ บ้านว่าใหญ่ครับผม
แม่ลูก แม่ลูกกันเนาะ
ครับ แม่ลูกครับ
ลูกแรกบ่
อันมันเป็นลูกสองแล้วครับ แม่มันนี่ก็มีลูกครับผม
โอ้ แม่มีลูกเหรอ
ครับ
500 โลส่งฟรีครับ
แม่ก็มีลูก
นั่งทางในเบิ่งแล้วเด้ไอ้
บ่
เออ นั่งทางในเบิ่งแล้ว ลูกแม่ครับผม
โอ้ ลูกแม่อย่างดี
ส่งฟรีบ่ครับ
อ๋อ ส่งฟรีให้ได้ 50 กิโล
ราคา 15,000 นี่ต่อได้เนาะ
ครับ 15,000 ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะ ต่อได้ก็บ่หลายเป็น
ต่อได้บ่หลายครับ
บ่ ห้อยกุ้ง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
890
890
4737 ครับไอ้
4737 เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ผมมักเลข 1 เด้อ
เลข 1 บ่
ครับ มี 1 นี่ซื้อเลย
1 มาแฮงเนาะ
1 มาแฮงครับผม
โอ้
อันมักสองตัวนี่คือ 16
16
ครับ 16 กับ 18 เด้อครับเด้อ ซื้อ
โอ้ ผู้ใดอยากได้ อยากร่ำอยากรวยพี่น้อง ซื้อเอา 18 กับ 16
ครับผม
ห้อยกุ้งให้
ห้อยกุ้งให้อีกแล้วครับ
ให้อีกแล้วพี่น้อง
งวดก่อนนะให้เลข 9 ครับ บ่ ออก 90
ออก 90 เนาะ บ่มี
งวดก่อน
โอ้ มันเคยได้ลูกแล้วไปบ่นี่
ยังแม่นาง
โอ้ แม่นางพี่น้อง
โอ้ 14,500
โอ้ 14,500 นี่ราคาฮ้อง ราคานี่ต่อได้อยู่ ส่งก็พร้อมหรือบ่ได้ส่ง ส่งบ่ส่ง บ่มีรถหรือมีรถอยู่ บ่มีรถเพิ่นได้จ้างเอาพี่น้อง ส่งก็ต้องจ้างเอาเนาะ 144,000 มาจักตัวละมื้อนี่
มาสอง ขายตัวหนึ่ง
โอ้ ขายเหลือตัวเดียวเนาะ ของห้อยหยัง
ห้อยต้อย
ห้อยต้อยเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
047
047
9033
9033 พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรขอสอบถามนำห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า
14,500
14,500 ราคาฮ้องพี่น้อง ต่อรองราคากันเอาพี่น้อง แต่ว่ามันหันนั่นอยากจ่อย มันตกน้ำเลี้ยง
จ่อยแต่ลูกยังกินนม
ลูกมันบ่ตัวนั้น
เออ
มักบ่อาหารหรืออะไร
มักเอา
โง่ดี ลูกยังกินนมตก
เซิงอีกแล้วไปแล้วนี่ เซิงอีกไปนี่
ยัง ยัง ยัง
ยังบ่เซิง ลูกตัวผู้ อยากได้เท่าไหร่ราคาเพิ่นน่ะ
ได้ 6,000 นี่ละ
16 นี่พี่น้อง สองตัว
น้อย
เพิ่นว่าลดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจส่งถึงที่
บ่ส่ง
โอ้มาเอาเอง
มาเอาเอง
ราคานี่
ครับ
แต่ว่าหันรถได้อยู่
ครับ
16แม่ลูกของห้อยอุด เบอร์ติดต่อเบอร์
062ครับ
062
141
141
2481ครับ
2481ได้พี่น้องเด้อ ราคา 16,000 พี่น้องสองตัวโทรมาสอบถามเบิ่งเอาน้ำห้อยอุด 9,000พี่น้องเพิ่นขายในตลาดนี่ 9,000บักเถิกน้อยสองบักนี่ได้อบัด
โอ้สองตัวนี้แพง
เอาคือแพงคือจอยอยู่
เอาลงเฟซบัดเทื่ออันมีผู้อยากได้
ถือเท่าใดล่ะถือตัวเท่าใด
เวลาอันคู่นี่อยากได้ 15,500
15,500มันถือจักบาทล่ะตัวจักบาท
ตัวหนึ่ง 8,000 ตัวหนึ่ง 7,000
โอ้ก็บ่แพงนี่เนาะตัวละ 8,000หนึ่งตัวแดงนี่ 8,000นี่พี่น้องตัวนี้ 7,000เอาไปกินแรงสงกรานต์เนาะมื้องานสงกรานต์นี่พี่น้องส่งฟรีไก่บ่
โอ้ย
ไปอุบลบ่เหลือค่ารถเด้เนาะนี่พี่น้อง
เอาเขตอำเภอ
15,000เนาะนี่พี่น้องสำหรับเขียงเนื้อเขียงน้อยๆขามือเดียวก็เบิดเขตพังคนนี่
20 โล 20 โล
20 กิโลส่งได้พี่น้อง ราคา 15,000 15,000จังละ 15,500ราคาห้องมันบ่นี่
อ๋อพ่อ
โอ้ราคาพร้อมขายเลยเพิ่นบ่ได้ห้องเลยราคาขาย 15,500ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาห้อย
สิ
ห้อยซิดเบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
747
747
8914
8914พี่น้อง
พังควร
เป็นงัวเนื้องัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้องโอ้เจ้าบ้านอะไรนี่เพิก
มึงเทียบจะกอซื้อมากินผู้เดียวเฮ้ยเด็กได้ไปกินเนี่ยใกล้ๆวัน
2,500บ่นี่ราคามันน่ะ
3,500ครับ
โอ้ซื้อเนาะ
ครับผม
ซื้อไปกินแรงเพิ่นว่า
ได้กำไรก็ขาย
เพิ่นว่าซื้อว่าสิซื้อไปกินแรงว่าซั่นอันใดกำไรก็ขายเพิ่นว่า
ครับผม
มีกำไรมาให้มาลดเนาะนี่พี่น้อง
หาแล้ว
เพิ่นซื้อแล้ว 3,500ของห้อยโหน่งเลยเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
093
093
503
503
2713
2713ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องเศร้าเท่าใดสามตัวนี่
23
93โอ้เป็นจะ
สามตัวพี่น้องเศร้าสามแต่ว่าเป็นงัวดำอาจจะเป็นแม่ลูกเดียวกันเนาะ
ครับ
แม่ลูกกันพี่น้องสามตัว
ค่อยต่อได้ว่าจะให้
ได้
ต่อบ่เป็น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าสาม
อยู่กันแน่เยอะรู้เท่า
เป็นแม่เบิดบ่แม่เบิดบ่
ลูกมัน
โอ้บักเถิกอันนี้ก็ลูกมันคือกันโคมสามพี่น้อง ราคาเศร้าสามราคาห้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ห้อง24กาลุด1,100 23
โอ้มองขายนะขายเท่าสามโอ้โมเมนห้องเศร้าสามนี่พี่น้องสีขายเศร้าสาม ห้อยทมินเนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
053
053
4429
4429เด้อพี่น้องเด้อ